กลับแล้วเลยครับพ่อ
อืมกลับมาแล้วนี่
ถ้างั้นขอเงินซื้อขนมหน่อย
เออให้ลูกเอ้ยตอนนี้ทะเลมันไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้อะไรเลยวันนี้นะเนาะ กุ้งหอยปูปลามันก็ไม่มีเลย ธรรมชาติมันก็เปลี่ยนไปเยอะ เอาลูก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อไปยืมตังค์ให้เนาะ ไปกับพ่อ
คนต้องการเข้าหา ธรรมชาติ ความยังคิดในใจ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ พวกเรารู้กันหรือเปล่าครับว่าโลกร้อนเกิดจากอะไร
มีคนตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับการเกิดโลกร้อนเกิดจากสภาวะที่คนตัดไม้ทำลายป่าไหนใครมีคำตอบอื่นที่ให้ได้เยอะกว่านี้ไหมครับนอกจากตัดไม้ทำลายป่าแล้ว อ่าเชิญครับ
การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน นะครับ เราจะช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้อย่างไร มีใครตอบได้ไหมครับ
พวกเราช่วยกันปิดไฟช่วยลดโลกร้อนด้วยใช่ไหมครับ
ลองนึกสภาพดูถ้าเกิดว่าเราหนึ่งคนช่วยกันปิดไฟที่เราไม่ได้ใช้หนึ่งดวงเราก็จะสามารถลดพลังงานที่เราไม่ได้ใช้หรือว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยได้มหาศาลเลยทีเดียวพวกเราทุกคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าสภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไรการเรียนการสอนในวันนี้คงจะทำให้นักเรียนมีความรู้แล้วก็สามารถนำวิธีการที่ครูสอนในวันนี้ไปใช้ช่วยเราช่วยลดสภาวะโลกร้อนให้กับโรงเรียนแล้วก็สังคมของเราได้นะครับ
คนต้องการเข้าหา ธรรมชาติ แต่ขาดความยังคิดในใจ
ไปซื้อน้ำให้พี่หน่อยสิ
สร้างเมือง
ได้ครับ
บนหาดทราย ล้อมด้วยกลิ่นไอ แสงสี
มาคุณยกแก้วนี้ให้
น้องรู้ไหมว่าใช้จอกนี้มันไม่เป็นขยะและไม่เป็นภาวะโลกร้อน ช่วยแนะนำเพื่อนให้พากันมาใช้แก้วนี้นะ
ขอบคุณมากครับที่มาแนะนำ พี่ทิ้งทำไม
ก็พี่ไม่เอาแล้วนี่
ก็มันยังใช้ได้อยู่ พี่รู้ไหมกระดาษหนึ่งแผ่นใช้ต่อต้นไม้กี่ต้น
เออพี่ลืมนึกไปว่ามันทำจากต้นไม้ นั่นสิว่าทำไมเดี๋ยวนี้โลกถึงร้อนมาก เพราะเราใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมพ่อ
วะอะลัยกุมสลาม กลับมาแล้วลูก
ครับ วันนี้พ่อได้ไปเยอะไหม
ไม่ได้อะไรเลยลูกอ่ะเอาแบบนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
เอ๊ะทำไมหลายวันแล้วพ่อไม่ได้ปลาเลย เป็นเพราะน้ำทะเลไม่สะอาดหรือเปล่า เพราะคนทิ้งขยะลงในทะเลหรือเปล่า โลกมันร้อนปลาถึงไม่มีอยู่ ใช่แน่ๆเลยรีบไปบอกพ่อก่อน พ่อผมรู้แล้วว่าทำไมพ่อไม่ได้ปลา
รู้ยังไงอะลูก
เพราะธรรมชาติไม่สมบูรณ์น้ำทะเลสกปรกคนทิ้งขยะลงในคลอง
อืม เอออืมมันน่าก็จะใช่เนาะพ่อก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปเนาะ อืมงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราน่าจะไปช่วยเก็บขยะในคลองเนาะ เพื่อจะให้สะอาดเนาะ เราไปกันดีกว่าไหม
ไปครับ
เก็บความรุ่งเรืองเอาไว้ หวนคืนสู่ธรรมชาติปลูกจิตสำนึกให้รักและป่าเขา รวมมือกันเถิดของเราเพื่อธรรมชาติที่สวยงดงาม
พ่อขอบคุณนะครับ
อ๋อได้แล้วลูกวันนี้ เอาเลยนี่เงินลูก
ขอบคุณครับ พ่อได้ไปเยอะเลยนะวันนี้
เออลูกก็ดีขึ้นจริงๆเนาะ พอเราช่วยดูดูแลช่วยกันป้องกันน่ะ มันก็ทำให้ทะเลเราดีขึ้น ปลามันก็มีเยอะขึ้น เราก็หากินได้มากขึ้น เราก็มีเงินที่จะใช้อะลูก
พ่อเราทำยังไงให้ชาวบ้านคนอื่นมาช่วยรักษาธรรมชาติเหมือนกับเราล่ะ
อ่าลูกดูนี่นะลูกนะ ลูกเห็นคนที่อยู่ในรูปนี้ไหม นี่คือพ่อหลวงของเรา เวลาพ่อเราเนี่ย จะทำอะไร ท่านไม่เคยสั่งให้ใครทำเลย แต่ท่านจะเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นนั้นดูก่อน เช่นเดียวกันวันนี้ ถ้าพวกเราช่วยกันดูแลรักษา ธรรมชาติทะเลของเรา และการเริ่มต้นจากตัวเราที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น มันก็จะทำให้คนอื่นนี่ ได้คิดเหมือนเราเช่นเดียวกัน จำไว้นะลูก ถ้าธรรมชาติดี พวกเราก็มีกิน ดังนั้นวันนี้เราต้องช่วยกันดูแลนะ ไม่ต้องเริ่มที่ใครหรอก เริ่มที่ตัวเราเองนี่แหละ
หัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป